วันนี้พี่ปุ๊กปิ๊กจะมารีวิวอะไรของในบิ๊กซีตัวนี้พี่ปุ๊กปิ๊กใช้บ่อยมากเลยอะ
มันคือจุฬาเฮิร์บค่ะทุกคน มันเป็นครีมของยี่ห้อจุฬาเฮิร์บนะคะ มีหลายสูตรมากๆทุกคน แต่ว่าปุ๊กปิ๊กใช้สูตรนี้บ่อย มันเป็นสูตรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่านปะ
มะรุม
อ๋อ
มะรุมเป็นแบบสำหรับลดรอยสิวแล้วตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ย ทุกคนเห็นนี่ปะ มันช่วยหมดนี่เลยนะ แต่ละสูตร
อ๋อ
ใช่ มันช่วยหมดนี่เลยทุกคน
ช่วยอะไรบ้างคะ
อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะมีพวกรอยดำ รอยแดง แล้วก็ริ้วรอยผิวหมองคล้ำ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ
อืม <coughs> มัน
ซึ่งปุ๊กปิ๊กเป็นคนผิวแพ้ง่าย ก็เลยใช้ได้
อืมแล้วมันช่วยตามที่บอกว่าช่วยยังไงอะคะ
ก็อันนี้นะคะ คือตอนแรกอ่ะพี่ปุ๊กปิ๊กใช้แบบใช้บ้างไม่ใช้บ้าง มันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลค่ะ แต่มีเพื่อนพี่ปุ๊กปิ๊กนะคะ ใช้มะรุมตัวนี้ค่ะ แล้วอยู่ๆอ่ะรอยดำเขาก็เริ่มหายลงไป แล้วเขาก็เริ่มหน้าใสขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีก็คือเขาหน้าใสไปแล้วเขาบอกว่าเขาใช้ตัวนี้แหละ ซึ่งปุ๊กปิ๊กก็ใช้อยู่แต่ใช้แบบไม่ได้ต่อเนื่อง ซึ่งแต่เขาใช้ต่อเนื่อง ก็เลยให้รู้ว่า เอ้ย จริง ๆ มันใช้ดีนะ แล้วแบบคือเราใช้ไม่ต่อเนื่องเองมันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลทุกคน แต่พอใช้ต่อเนื่องก็คือแบบเห็นผลเลย
คือ
แล้วทีนี้ก็คือใช้เยอะมากแล้วใช้หลายสูตรมาก มันจะมีสูตรแบบสีเหลืองด้วยทุกคน มันเป็นของสิวอะลดสิวอะ จำชื่อไม่ได้ แล้วก็จะมีเป็นแตงโม เป็นครีมกันแดด แล้วก็มีรองพื้นด้วย
แล้วก็
อยู่ในนั้น แล้วก็จะมีเป็นแครอท มีเป็นสีม่วงกันฝ้า
ลำไย
ใช่ลำไย แล้วทีนี้ก็คือใช้เยอะมากทุกคนเนี่ยหมดละเยอะมาก
พี่ปุ๊กปิ๊กเขาใช้ทุกสูตรเลยนะคะยกเว้นสูตรลำไยเพราะว่าพี่ปุ๊กปิ๊กไม่มีฝ้าเลยไม่ใช้เนาะ
ใช่ ใช่ จริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าไม่รู้นะคะ ตอนนี้เขาก็มีแบบหลอดด้วย ขายตามเซเว่นนะคะทุกคน
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยแบบหลอดไม่มีที่เราไปซื้อแล้วก็เหลือ 2ซองด้วยก็เลยเหมามาหมดเลย
อันนี้ เหมือนจะซองละ49มั้งถ้าเซเว่นอะ
ใช่ ซองละ49ค่ะทุกคน คือแบบใช้ดีมาก อันนี้คือทิ้งไปเยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้แบบ คือของล่าสุดที่ใช้แล้วหมด เมื่อวานก็เพิ่งใช้หมดอีกซองหนึ่งก็เลยแกะอีกซองหนึ่งเป็นซองนี้นะคะที่กำลังใช้เพิ่มอยู่
แต่ถ้า ให้พี่อาแปงเลือกนะคะพี่อาแปงจะไม่เลือกอันนี้พี่อาแปงจะขอเลือกเป็นแตงโมค่ะเพราะว่ามันจะออกเนื้อเหมือนรองพื้นเลยค่ะเหมือนรองพื้นไปด้วยเลย
ใช่มันจะผสมรองพื้นนิดนึง
ใช่แตงโมนะ
เอาละค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ค่ะขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย